เออที่นี่มันทที่ไหน เออที่นี่มัน เออจะมันทำอยู่นี่ยังไงฉันกำลังทำการบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอ เออ ฮะ ฮะ ที่นี่ที่ไหน เออน้ำแป้งเรานี่นะ ทำการบ้าน เสร็จหรือยังฮะเด็กๆ เออ เออ ขอโทษครับท่านแม่ คือผมยังทำได้โปรดค่ะขอเวลาให้พวกเราทำการบ้านก่อนได้ไหมคะ เออเจ้าทำไม่เสร็จใช่ไหม พวกแกทุกคน ถ้าใครทำไม่เสร็จแล้วก็ โดนฆ่าตายแน่ คอยดูก็แล้วกันว่าใครจะทำไม่เสร็จ โดยเฉพาะแก ทำเสร็จหรือยัง เออ ได้โปรดครับ ผมยังทำไม่เสร็จจริง แต่ว่าผมขอเวลาก่อนได้ไหมนะครับ ได้โปรด เออ ใครยังทำไม่เสร็จก็ก็จะเจออย่างนี้แหละ คอยดูก็แล้วกัน ว่าใครยังทำไม่เสร็จ แม่คะผมยังทำไม่เสร็จเลย เจ้าทำไม่เสร็จใช่ไหม คอยดูก็แล้วกัน เนี่ย ขอเวลาแป๊บนึงนะครับฮึบ ย่า เฮ้ย หนีได้ชัวร์เลย เฮ้ย จะหนีใช่ไหมล่ะไม่มีทางหรอก คุณแม่ แต่แม่ครับผมยังทำไม่เสร็จจริงๆนะ อ้าวแล้วเจ้าจะพูดอะไรต่อล่ะ แต่ว่าขอเวลา อีกหน่อยได้ไหมครับคุณแม่ไม่มีเวลาแล้วนี่พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียน แต่ว่าได้โปรดครับได้โปรด ไม่มีเวลาหรอกแก ต้องตายซะ ได้เวลาตายแล้วล่ะ พวกแกทุกคน คุณแม่ครับผมทำการบ้านเสร็จแล้ว และผมก็ชอบการบ้านนั้นมากเลยครับ เหลืออีกการบ้านเหลืออีกข้อเดียวเองก็จะเสร็จแล้วครับ ตกใจ จริงๆด้วยเออ ที่ฉันให้เลือกที่แม่ให้เลือกไปก็คือเลือกเร่งกันทำบ้านกันทำการบ้านเร็วนะ แล้วก็ทำการบ้านให้เสร็จไวๆด้วยเลยนะ งั้นก็ ทำด้วยนะ